โตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวย พวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมาย และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้น จะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์ เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง หลวงวิจารณ์จิรนัยได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนได้เป็นสมเด็จแล้ว แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์ จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้น สมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึ่ง จะให้นายน้อยซึ่งเป็นง่อย และอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้ว เลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลงผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วย ตำจนละเอียดดีแล้ว จึงให้นายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วง ช่วยกันพิมพ์พระ